ขอบคุณครับ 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 เดี๋ยวฟังเรือนแพเดี๋ยวนะรอก่อนนะ ขอบคุณครับ สาวเพชรบุรีมาแล้วขอบคุณครับแม่ขอบคุณมากครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับผมครับผมครับ อะไรนะจ๊ะ สาวเพชรบุรี จะแม่เล็กจะไปขอหวย ศูนย์อะไรนะ ศูนย์ดับสามมาแรง เปิดพัดลมเบอร์สามแรงอ๋อ แม่ไม่ลืมตาหน่อย อ๋อยิ้ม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  อะไรนะรักเธอนิรันดร์ ร้องไงนะรักเธอนิรันดร์ไม่รู้ ได้ยินเสมอ เธอใช่ไหม หรือเสียงใบไม้ ที่ไว้ต้องลมเท่านั้น ต้องจัดเนี่ยขอบคุณครับ ยุขึ้นตลอดเลยคนนี้ยุขึ้นตลอด ยุได้ยุได้ คิมเบอร์เลอร์ อ่า จะไปขอขอยาตัดผมได้ไหมอยากอยากสีเดียวกันนะ ครับขอบคุณครับ อะไรนะฮะเอาคุณแม่มาแล้วนี่เต้นเมื่อกี้ ขอบคุณครับคุณแม่เอาอะไรมาให้หนู ไอศครีมมะยงชิด จากนครนายก ขอบคุณครับเอาละลายหมดทำยังไงทีเนี้ย ฮะ ฮะ กิน ให้ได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 ้ ไอศครีมมะยงชิดของคุณแม่นะซุ้มนี้นะซุ้มนี้นะซุ้มนี้นะเขาบอกอร่อยมากเขากินแล้วนี่ขอบคุณนะคุณแม่ครับนะฝากไว้ด้วยคุณแม่ลูกค้ามารอแล้วเร็ว ฝากไว้ด้วยแช่ตู้เลย นะ ขอบคุณครับมา อะ อะไรนะเจ็บคอแล้วก็กรี๊ดซะขนาดนั้นนะ พอแล้วเก็บแรงไว้ด้วย อะไรนะ นี่เจ็บคอแล้ว เจ็บคอเหรอแม่ ต้องไปกวาดยานะ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ นะ เมื่อกี้เอาบอกอะไรนะเรือนแพเรือนแพเรือนแพ ถ่ายรูปก่อนแล้วกันค่อยเรือนแพ ชีวิตกลางน้ำสุขสันต์ โอ้สวรรค์ ในเรือนแพ ขอบคุณครับ สาวสวนแตงแห่งเมืองสุพรรณชื่อเสียงน้องมาลือลั่นดังโจดจันกันทางทั่วกรุงเพราะเข้าประกวดเทพีสวนแตงดาวรุ่งภาพจะมาถึงกรุงเจ้าจึงพุ่งสู่ความสนใจ วันนี้ไม่ได้มีวายมานะไม่วาย ไม่มีโอเคโอเค ไม่ไม่ใช่ถิ่นเราไม่ใช่ถิ่นเราเอามาไม่ได้ จ๋าอยากได้ อะไรนะ อะไรบวมๆนะ อ๋อน้ำท่วมใช่ฮะ อะไรนะ ไอที่บวมมันขาแม่ตุ๊กอ่า ขอบคุณครับ ขอบคุณครับแม่ เอาเวทีใจด้วย แม่ขอเพลงยากเลยนะ ช้ำใจเสียบ้างก็ดีเหมือนกัน ที่ตัวเรานั้นมันไม่จำไม่จำไม่จำอย่าไปรักเขาทั้งที่เรานั้นคนต้อยต่ำเป็นชาวนาหน้าตากรานดำจึงช้ำไม่มีความหมาย น้ำท่วมน้องว่าดีกว่าฝนแรง พี่ว่าน้ำแห้งให้ฝนแรงเสียยังดีกว่า น้ำท่วมปีนี้ทุกบ้านล้วนมีแต่คราบน้ำตาพี่นี้น้ำขึ้นบนหลังคา น้ำตาไหลคลอสายชน ครับผม อ่ะกับเพลงต่อไปนะฮะไม่ได้ร้องนานมากแล้วครับกับเพลงสอง ขอเพลงเทพธิดาพาซิ่ง ร้องเพราะมากนะฮะอย่างนี้มันร้องเพราะมากสิกลัวพลาด พลาดก็น่ารักนะนี่ถือว่ารักกันดี คนรูปหล่อ ทำอะไรไม่ผิดหล่อทำอะไรไม่ผิดสองมาตรฐานนั่นแหละมา ว่างจากงานหวานไทยจะร้อยมาลายใบข้าวห้อยคอสาวจำปา เจ้าเป็นเทพธิดาของบ้านนาบ้านทุ่ง นุ่งผ้าถุงไทยเดิม หน้าสวย ด้วยแดดแรงแก้มแดงไม่แต่งเติมเจ้าไม่เคยเหิมเติมต่อดินสอ พอง ขอบคุณครับไม่ใช้ดินสอพองนะใช้ใช้แป้งพับเอานะ ขอบคุณครับ จ้าแม่ขอบคุณนะพี่สาวครับ สวัสดีครับพี่ครับ จำน้องชายคนนี้ได้ก็ จำได้บ่ได้ก็แล้วแต่ ขอบคุณครับอะไรนะให้ไปรอบนึงให้อีก ห่วงรัก ของของใครของใครก็ห่วงของใครใครก็ต้องห่วง ห่วงใยรักใครถนอม ใครจะชิงของใครใครยอมถึงทนอดออมไม่ยอมขายให้ใคร อาทิตย์หน้าวันเกิดแล้วเหรอสวัสดีวันเกิดนะนี่ biker biker ราชลีนะขับมอเตอร์ไซค์ไปดูตลอดขอบคุณนะครับสุขสันต์วันเกิดล่วงหน้านะ ขอบคุณครับเดินทางมาถึงเพลงสุดท้ายนะจ๊ะอะไรนะ ขอบคุณครับเดี๋ยวญาติถ่ายรูปรวมสักนิดนึงนะ นะฮะ เอฟ ซี ใหม่ ผมใหม่อ่ะดินะ ขอบคุณครับ จ้ะหยาดเพชร เขาจะถ่ายรูปกันแล้วอะ เปรียบเธอเพชรงามน้ำหนึ่ง หวานปานน้ำพึ่ง เดือนห้า หยาดเพชร เกล็ดแก้วแววฟ้า ร่วงมา จากฟ้า หรือไร ขอบคุณครับ ฮะ แทนความคิดถึงร้องไงแทนแทนความคิดถึงอ่ะ ของก๊อตไงไกล ห่างกันครั้งใด หัวใจ ไม่เคยถ่ายรูปนะว่างงาน อ่ะถ่ายรูปรวมหน่อยนะครับมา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  รวมตัวกันหน่อยนะจ๊ะ อ่ะหนึ่งสองสาม มันดังได้กว่านี้สิหนึ่งสองสาม มันต้องอย่างนี้เพราะเราเพิ่งอายุสิบแปดกันเองเนาะ เพิ่งยี่สิบนิดนิด อีกทีอีกทีครับหนึ่งสองสาม เลิศจะแบนแตน
แป๊บหนึ่งนะฮะ
เห็นแล้วเห็นแล้วเขาถ่ายวิดีโอแล้ว นะต้องขอบคุณนะครับงาน Eastern Week สองพันยี่สิบสี่ นะฮะของดีเมืองตะวันออกโดยสำนักงานพาณิชย์จังหวัด สระแก้วนะจ๊ะขอจับมือหน่อยครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งครับ
เห็นแล้วเห็นแล้ว สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ับ
ะ
โอ้โหนะฮะสมกับเป็นแชมป์สองร้อยสมัยนะฮะ
ครับขอบคุณครับ
ใช่แล้วค่ะ
ผมก็ คอยเชียร์อยู่เหมือนกันนะครับ
ขอบคุณนะครับพี่
โอ้โหนะฮะเสียงเขาสุดยอดจริงๆเพราะมากนะฮะ ถึงว่านะครับมีแม่ยกแม่ใจเยอะขนาดนี้นะฮะ <laughs> อ่า
คุณไรอันคะวันนี้
ครับ
ครับ
ทราบไหมคะ แฟนคลับมารอกันตั้งแต่กี่โมง
เห็นเขาบอกตั้งแต่ห้างเปิดเลยฮะ
ไม่ฮะตั้งแต่ตีห้า
ตั้งแต่ตีห้าเลยเหรอครับโอ้โหน่าละพกเสือกันมาเต็มเลยนะ
ตีห้าเลยครับ <laughs> ครับ
อย่าเพิ่งกลับอย่าเพิ่งกลับ จ้าจ้าขอบคุณครับเนี่ย โบเอ้ยโบ
อ๋อ
ขอบคุณครับพี่
ค่ะ
ครับผม เอ่อเดี๋ยวก่อนที่จะให้คุณไรอันไปพักเนี่ยนะฮะเดี๋ยวเราจะมีถ่ายรูปกับทางด้านของสำนักงานพาณิชย์จังหวัด
ครับ
อ่า
สระแก้วนะครับขอกราบเรียนเชิญเลยครับ
ได้เลยฮะ
อย่าเพิ่งไปสิคะสักครู่หนึ่งถ่ายรูปร่วมกันก่อนนะคะ
สวัสดีครับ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  เรียนเชิญเลยฮะ
ครับเดี๋ยวจะมีถ่ายรูปย้อนลงไปหนึ่งช็อตแต่
ตรงนี้เลยฮะ
อ่าใช่
เดี๋ยวขอถ่ายข้างหน้านี้ก่อนนะฮะ
หันไปข้างหลังโอเคครับ
เดี๋ยวเราถ่ายอ่ะเซลฟี่ก่อนเลยไหม
เดี๋ยวถ่าย
ค่ะ
ถ่ายเซลฟี่ก่อนแล้วกันนะฮะ
ค่ะ
โอ
เชิญนะ
ยังอยู่ด้วยกันก่อนนะคะ
เคนะครับ ใครกลับก่อนขอให้เน็ตใช้ไม่ได้ ขอให้เน็ตหมด ไม่เล่นเน็ตก็ไม่เห็นหนูไง
ขอเชิญทีมงาน organize ด้วยนะครับผม น้องแพรครับเดี๋ยวให้มาอยู่ฝั่งนี้ก็ได้ครับฝั่งหนูฝั่งนี้ด้วยครับ ครับมาอยู่ฝั่งนี้ด้วยครับ ขยับมาได้ครับ โอเคครับ
โอเคนะครับ
ได้ไหมฮะได้ไหมฮะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
มีจาก
ได้เลยครับพี่
จากโดรนด้วยฮะจากโดรนด้วย โอเคนะครับ
อ่า อ่าเดี๋ยวโดรนหนึ่งรูปนะคะ
โดรนอีกหนึ่งช็อตครับขอโดรนอีกหนึ่งช็อตฮะ ด้านหน้าหันหลังเข้าไปครับด้านหลังเดี๋ยวขอเป็นเฟรมของงานนะฮะชื่องาน
อ่า อ่ะ ค่ะ เชิญเลยค่ะเรียนเชิญเลย อ่ะกับโดรนหนึ่งช็อตนะคะ
โอเคครับผม
ค่ะ
ถ่ายกับโดรนนะฮะ
ค่ะ
Bye bye โดรนครับหันขึ้นไปข้างบนครับโดรนของเราครับผมนี
ครับ
่
จะยิงหนังติ๊กใส่นะครับแม่
<laughs>
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวมาสัมภาษณ์คุณไรอันอีกสักนิดหนึ่ง
อ่าได้
ครับ
นะฮะ
เลยค่ะ
ครับครับ
ก่อนที่จะให้คุณไรอันไปพักเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ครับ
อ่า
ครับ
ค่ะ อย่าเพิ่งกลับนะคะ คุณไรอันบอกว่าใครกลับขอให้เน็ตหมด ถ้าไม่เชื่อคำพูดคุณไรอันเนี่ย
แป๊บนึงนะแม่นะแป๊บนึงนะแม่
ก็ถูกแล้วไงทำถูกแล้วเนี่ยค่ะเออมาตั้งแต่
โอเคครับขอบคุณครับ
มาตั้งแต่กี่โมงนะ
โอเค
เอามาตั้งแต่เช้างั้นวันนี้กลับตอนห้างปิด
ตั้งแต่เช้าเลย อ่ะสัมภาษณ์คุณไรอันสักนิดหนึ่งครับ
ค่ะ
ครับ
หลังจากจบรายการเนี่ยนะฮะเป็นยังไงบ้างครับอัปเดตกันสักนิดหนึ่ง
หลังจากเป็นเป็นแชมป์เสร็จแล้วเหรอฮะ
ใช่ครับ
ค่ะ
ก็ก็ทำเพลงนู่นนี่นั่นครับตอนนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นเขาเรียกให้เราให้กำลังใจเป็นแชมป์ให้กำลังใจแชมป์กับผู้ท้าชิงด้วยปัจจุบันก็ยังอยู่ในรายการนะครับ
อ๋อครับ
ค่ะ
ครับแล้วก็มีผลงานเพลงอะไรออกมาแล้วบ้างเผื่อแฟนๆใหม่ๆที่รับชมผ่านทางบ้านจะติดตามผลงานของเรา
อยู่ยังอยู่ ครับตอนนี้ก็รอผลงานของเอ่อเพลงของบอยแบนด์นะฮะอาร์เอส
ครับ
เอฟและ
ค่ะ
Sandstorm นะครับตอนนี้กำลังรอรอปล่อยอยู่
ครับ
นะฮะแล้วก็ในเรื่องของละครก็ตุลาคมนี้นะฮะทางช่อง Workpoint แน่นอนครับ
นี่นะฮะติดตามผลงานได้นะครับและช่องทางการติดต่อมีช่องทางไหนบ้างแบบใน YouTube ใน Facebook ไอ จี
ครับผม Facebook ก็กาจบัณฑิตจำปาสินนะครับภาษาไทยแล้วก็เพจไรอันกาจบัณฑิตครับ ไอ จี เป็น อาร์ วาย เอ เอ็น เจ็ดตัวนะฮะ underscore เค เจ ครับผม
อื
ค่ะ
YouTube ก็
ม
ชื่อตลกอ่ะไม่พูดว่ะ
<laughs> เป็นชื่อที่ตั้งมาตั้งแต่สมัยมัธยมใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่ครับค่อยๆแชร์กันแล้วกัน
อ๋อก็ ก็ก็ใครจะคิดนะคะว่าโตมาจะดังขนาดนี้ระเบิดระเบ้อเลยเนาะโอ้โห
ใช่ไหม อืมอื
ยังยังไม่จุกรู
ม
อ่ะให้พูดอ่าขอบคุณแฟนคลับสำหรับวันนี้หน่อยค่ะคุณ
ครับผม
ครับ
ไรอัน
ขอบคุณทุกท่านนะครับมาร่วมงานในวันนี้นะฮะให้กำลังใจกันนะครับเอ่อขอบคุณทุกๆชั้นเลยนะครับที่มารอชมในวันนี้นะฮะรักทุกคนมากๆเลยนะจ๊ะ
ครับ
ก็พบกันใหม่ครั้งหน้านะครับวันนี้และอันหมดเวลาแล้วครับสวัสดีครับ
เออครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่
ขอบคุณนะครับขอบคุณค
ให้คุณไรอันไปพักก่อน
ะ
รับขอบคุณครับ
ครับ
อ่าอ่าอ่า
ไม่พลาดเลยรายการนี้แม่
จับมือได้แต่ห้ามรูดแหวนนะ เอฟ ซี ใหม่นะ เอฟ ซี ใหม่ระวังระวังล้มนะแม่ระวังล้มนะจ๊ะ
ระวังนะคะระวังด้านหน้านะ
ระวังล้มนะครับ
อ่า
จับมือแน่นเลยครับขอบคุณนะครับขอบคุณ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 นะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ระวังกันนะคะ อ้าว
จับมือได้แต่อย่าลูดแบงค์ออกไปนะฮะ
โอเคครับโอเคเรียบร้อยครับ ขอบคุณครับ
แบงค์เยอะจริงๆจะนับไหวหรือ
แบงค์เยอะจริงๆ
ขอบคุณครับ
เปล่า
อืม
ขอบคุณครับแม่ขอบคุณครับแม่
ครับ คือแฟนคลับเยอะหลั่งไหลมาเยอะจริงๆนะครับ
ใช
แล้วก็ห้างแตกอะไรทีเดียวนะครับน้องแพร
่ คือไม่ผิดหวังเลยค่ะแฟนคลับเองก็ไม่ผิดหวังเพราะอะไรรู้ไหมคะ
อืม ครับ
ได้ชมคุณไรอันไปหนึ่งชั่วโมงเต็มๆเลย
โอ้โห นะฮะ
ค่ะได้อยู่กับคุณไรอันไปหนึ่งชั่วโมงพี่กุลค่ะ
ใช่แล้วนะครับ แล้วก็ภายในงานของเราเนี่ยนะฮะ ยังสามารถช็อปต่อกันได้เรื่อยๆเลยนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ซึ่งเดี๋ยวขอประชาสัมพันธ์สักนิดนึง ใช่เลยนะครับงานของเรานะครับที่มีชื่อว่า East Week สองพันยี่สิบสี่ ของดีตะวันออกสองนั่นเองนะครับ ซึ่งภายในงานของเราเนี่ยนะฮะก็มีสินค้าดีสินค้าเด่นทั้งหมดห้าจังหวัดด้วยกันนะครับ ได้แก่จังหวัดปราจีนบุรี นครนายก สระแก้ว ตราด และจันทบุรีครับ อืม ใช่แล้วนะครับ ซึ่งงานของเราเนี่ยนะฮะจริงๆแล้วการจับรางวัลผู้โชคดีที่ได้รับทองคำเนี่ยก็จะไปจับช่วงสองทุ่มแล้วนะครับ สามจังหวัดช่วงห้าโมงเย็นนะฮะ
แล้วนะคะสำหรับกิจกรรมการลุ้นโชคค่ะ แต่ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะภายในงานของเราเนี่ยยังมีสินค้าอื่นๆอีกมากมายเลยค่ะ
ครับ ครับ
เชื่อว่าพี่ๆแม่ๆหลายๆคนได้รู้จักแล้วนะคะในช่วงกิจกรรมการลุ้นทองทั้งสามวันเลยค่ะ
ครับผม ย้ำนะครับว่าสามารถเก็บบูธเก็บของได้ตอนช่วงสองทุ่มครึ่งนะครับ เพราะว่าตอนนี้มีบางบูธนะฮะออกไปแล้วเนี่ย ก็ท่านจะอาจจะมีเอ่อว่าปิดลงได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะเขาก็อยากจะให้ออกไปก่อนสองทุ่มครึ่งเพราะว่าไม่งั้นจะมีระบบห้างเขานะครับ ต้องขอขออนุญาตของ
ตั้งแต่เช้า
ด้วยนะฮะต้องขอรบกวนทางด้านของคณะกรรมการขอความร่วมมือเป็นอย่างยิ่งด้วยนะครับ ใช่ ใครจะรู้นะครับว่าเดี๋ยวเผื่อท่านขายต่อไปนะฮะขายหมดแล้วต้องขนกลับเลยนะฮะ ครับ
อืม
ใช่ไหม อืม ใช่ มาน้องแพรตามมาตามพี่มาเลย นี่ โอ้โห คุณแม่เหลือแค่นี้เหรอ เหลือแค่นี้ จะหมดแล้วใช่ไหม โอ้โห นะฮะ มาขายดีทุกอย่างขายดีหมดเลย
เดี๋ยวหมอลำก็เปิดแล้วพี่
อืม นะฮะ มาเองสิก็ขายดี
มันดาวลงน้ำ
ใช่
ผมแล้ว
อืม นะ ใครอยากได้วันนี้นะ เดี๋ยวสักครู่นะครับผม เอา
ค่ะ
อ่า
โอ้โหดูแบบนี้น่ากิน
ใช่ไหม
ค่ะ
อ่าร้านนี้ค่ะร้านนี้ค่ะนะฮะป้าแต๋วอาเชิญครับป้าแต๋ว
ขออีกรอบ
หมดแล้วนะครับเป็นมะม่วงช้อนนะครับลูกละสิบบาทส้มละหกสิบบาทนั่นเองนะฮะ
ใช่ค่ะ
อ่าโอ้โหกอไก่กาบอกนะกอไก่กาบอกบอกก็คือเขาก็แพ็คไม่ทันเลยนะฮะจะหมดแล้วเหมือนกันนะครับเต็มแล้วก็นะ
มีนะวันนี้ปลากรอบยังไม่อยู่
ฮะ เออปลากรอบแม่ปลากรอบหมดแล้วใช่ไหม อยู่ยังมียังมีนะฮะ
วันนี้แบบขายดีกระหน่ำเลยแม่
ขายดีมาก
ลูกค้าไปแบบรัวๆหน้าร้านเลยอ่ะวันนี้
ๆจริงครับ
อร่อยมากๆเลย
เยอะมากอ่ะเหลือแค่ไม่ต้องถามเพราะว่าผมเตรียมหมดแล้วเหลือแค่นี้แหละนะฮะ
ค่ะ แม่ เหลือหวานเหรอ
อืม
หวานอร่อยนะ อะไรนะให้หมดเลยเหรอ
ครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
แม่ จะให้ผมจริงๆเหรอ จริงเหรอ
หนูเก็บไว้กินกับข้าวตอนเย็น
เออผมเอาผมเอา
หนูยังไม่ได้ทานข้าว
ผมเอานะ โอ้ยขอบคุณครับ
พี่บูลค่ะขอเพลงค่ะ
สิบนิ้วพนม แล้วก้มลงกราบ โอ
ยังมีอีก
จะเป่าคาถามหารวย บนหัวใจคนสวยให้มนต์เสน่ห์
หลงหรือยัง
เออหลงเลยนะฮะ
หลงหรือยังแม่หลงแล้วแหละสำหรับของหวานขอขอบคุณมาก
ขอบคุณมากๆเลยครับ
เอามากันต่อค่ะต่อที่ร้าน
อ่า
แล้ว
ขอบคุณมากเลยครับคุณแม่
มากค่ะแม่
ครับ
เอ๊ะติ๊บหมดแล้วเหรอแล้วที่เหลือด้านหน้าเป็นอะไรคะ เหลือแค่นี้แล้วนะคะ
ครับผม
สำหรับใครที่มีโอกาสได้ชิมร้านของแม่เมื่อสักครู่แล้วนะคะก็อย่าให้พลาดเลยค่ะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยดื่มแล้วก็คิดถึงอะไรรู้ไหมคะ
ครับ คิดถึงอะไรครับ ผมไม่รู้คุณแม่ว่าเสียงสุดยอดเนี่ยคุณแม่ชมแล้วก็ขอฝากผลงานเพลงสักนิดนึงได้ไหม
ได้
มีผลงานเพลงของตัวเองเหมือนกันชื่อผลงานเพลงว่าคิดฮอดแต่ก่อนก็ได้ให้คนละเพลงกับคุณแม่สิริพรนะครับแล้วก็แสงสว่างดังพุทโธนะครับไปฟังกันได้ใน YouTube แสงสว่างดังพุทโธอ่าอ่ะต่อ
ทำไมไม่เอาให้ไม่เอาไปให้หนูเล็กด้วยเมื่อกี้เดียวกันอันนี้แบบเคี้ยวใช่ไหมคะ
ครับ มันเหมือนกันไหมครับพี่ ครับ อ่าอันนั้นเป็นแบบสดอันนี้เป็นแบบที่เราพาสเจอร์ไรซ์มาแล้วอ่านะครับเป็นน้ำมะปี๊ดเนาะผสมมะนาวแล้วก็มีน้ำตาลนิดหน่อย มะปี๊ดเพียวไม่มีมะนาว อ๋อผสมน้ำมะปี๊ดผสมน้ำผึ้งไม่ใช่มะนาว
ก็เคี้ยวก็เลยก็เลยถามถึงอาหารถ้าหากว่าแม่ยกคนไหนอยากจะให้แบบน้ำมะปี๊ดชื่นใจจังเลย
นะ อ่า ใช่ครับมันชุ่มคอนะครับสบาย
ใช่ ค่ะ แล้วก็ขายดี
ใช่
ก็ขายดี
ก็บูธน่ารักมากเลยนะครับเราก็มาถามว่าเขาขายดิบขายดีกันทุกบูธเลยนะครับเขาอยู่ตะวันจังหวัดสระแก้วนะบูธที่สิบหกนะฮะ ครับ อร่อยนะ ครับ อ่าฮะ เป็นหมูสับ คือเขาแบบทำสดใหม่เลยใช่ไหม ครับ